สวัสดีช่วงเช้าวันจันทร์เนาะจ้ะพี่น้อง พาย่างออกมาเบิ่งสวนเด้ เบิ่งติละดอกโสนข่อยมันงามบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งติละ โอ้ย เบิ่งติละ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังเลยจ้ะพี่น้อง มันก็สิมาออกเป็นหน้าหนาวพอดีพอดี มันคือก็ถ่ายเบิ่งจ้ะพี่น้อง มีแต่พวงยาวๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้า ปลูกอยู่ไสล่ะยาย อยู่ออสเตรเลีย เบิ่งติละ เบิ่งติละ พุ้นน่ะ ขึ้นไปเทิงบนฟงบนฟ้า เบิ่ง เบิ่ง จะเบิ่งนี่ นี่ เบิ่ง พุ้นน่ะ มันงามอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิถ่ายหม่องมุมไกลๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ พาเข้าสวนแต่เช้าเลย มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดี บรรยากาศทางออสเตรเลียตอนนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะเนาะ เริ่มเย็นละ เช้ามาก็มีหมอกลงนู่นนี่นั่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ข้อยก็สิว่าสิเฮ็ดสวนเด้มื้อนี้ จักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ฮู้ นี่ล่ะจ้ะ ข้อยแนมออกมาจากนอกบ้าน ข้อยก็เห็นลาว ลาวก็เหลืองอุ้มหุ่ม ข้อยก็เลยออกมาถ่ายนะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า